ยินดีต้อนรับสู่ The Capitalist Compass Podcast ที่จะถอดรหัสกลไกของตลาดเสรี เพื่อให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมั่งคั่งและมีอิสระ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่ตั้งคำถามได้น่าคิดมากเลยครับ เกี่ยวกับทองคำแล้วก็ Bitcoin คือสินทรัพย์สองอย่างนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีคุณสมบัติที่แข็งแกร่งคล้ายๆกันนะ อย่างเช่น หายากทนทาน แล้วก็ต้องใช้พลังงานกว่าจะได้มา แต่ทีนี้มันมีจุดที่น่าสงสัยครับ คือปัจจัยที่ทำให้ทองคำแข็งแกร่งเนี่ยมันก็เหมือนเดิมมาตลอด คนส่วนใหญ่ก็รู้ว่าทองคำมันหายาก ต้องลงทุนขุดขึ้นมา อาจจะต่างกับ Bitcoin นิดหน่อยที่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้งคำถามสำคัญเลยก็คือทำไมคนเราทุกคนถึงไม่ได้ใช้ทองคำในการรักษามูลค่าเงินกันล่ะครับ ทั้งที่เข้าใจคุณสมบัติดีขนาดนี้ แล้วถ้าเรามีทองคำอยู่แล้ว ที่มันแข็งแกร่งตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วเนี่ย เราจะมองหา Bitcoin ไปใช้เก็บเงินทำไมอีก วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องประวัติศาสตร์ของทองคำกันครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องกฎระเบียบ การกำกับดูแล ว่ามันส่งผลกระทบยังไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความเสี่ยงของสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin บ้าง ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะอย่างที่ว่าเลย คุณสมบัติพื้นฐานทองคำเนี่ย ความหายาก ความคงทน คนส่วนใหญ่เข้าใจดี เพราะเผลอดีกว่า Bitcoin อีกนะครับ แต่ทำไมมันถึงไม่ได้เป็นเครื่องมือหลักในการรักษามูลค่า หรือ store of value อย่างที่ควรจะเป็น
ค่ะคำตอบสำคัญเลยนะคะ จากข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย ก็คือเพราะทองคำถูก regulate ค่ะ ถูกควบคุมด้วยกฎหมายอย่างเข้มงวดเลยในแทบทุกประเทศ จุดเปลี่ยนสำคัญมันเริ่มตอนที่ทองคำถูกรวบรวมไปไว้ที่ศูนย์กลางอำนาจ อย่างเช่นพวกธนาคารกลางอะค่ะ พอมันไปรวมอยู่ที่เดียวนะคะ ก็มีกฎหมายออกมาควบคุม พอมีการรวมศูนย์อำนาจการจัดการกับทองคำก็ตามมาเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ คือเริ่มมีการพิมพ์เงินกระดาษออกมาใช้ โดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหลายประเทศก็พิมพ์เงินเกินกว่าทองคำที่ตัวเองมีจริง ๆ เพื่อเอาไปใช้จ่ายในสงคราม
อ๋อ เข้าใจครับ มีเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่มันชัดเจนมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ เรื่องนี้ อย่างที่อเมริกาปี 1933 นะครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นรัฐบาลสหรัฐสั่งเลยนะคะ ให้ประชาชนเอาทองคำมาแลกเป็นเงินดอลลาร์ ในเรทประมาณ 20.67 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่พอผ่านไปแค่ 11 ปี รัฐบาลกลับกำหนดอัตราแลกคืนใหม่เป็น 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์
อ้าว
ค่ะ นั่นก็เท่ากับว่าใครที่เคยแลกทองไปก่อนหน้านี้เนี่ย มูลค่าทองคำในมือที่กลายเป็นดอลลาร์ไปแล้ว มันหายไปทันที 41%เลยนะคะ
โอ้โห 41%เยอะมากนะครับ นี่คือตัวอย่างชัด ๆ เลยว่าอำนาจรัฐเข้ามาแทรกแซงความเป็นเจ้าของทองคำได้โดยตรง
ถูกต้องค่ะ
นั่นก็แปลว่า พอมาถึงยุคหลังปี 1971 ที่ยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำไปแล้ว หรือที่เรียกว่ายุค fiatmoney เนี่ย ทองคำก็ไม่ใช่เงินจริง ๆ ในทางปฏิบัติอีกต่อไปแล้วสิครับ
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นสินทรัพย์ไปแทน แต่เป็นสินทรัพย์ที่ถูกกำกับดูแลแบบเต็มรูปแบบเลย
ครับ
แล้วนี่คือประเด็นสำคัญที่ข้อมูลเน้นมากๆเลยค่ะ การกำกับดูแลแบบนี้เนี่ยทำให้ทองคำที่เรามีนั้นไม่ได้เป็นของเรา100%ข้อมูลเขาใช้คำเปรียบเทียบได้เห็นภาพนะคะว่า แต่มีส่วนหนึ่งที่รัฐเป็นเจ้าของด้วย ลองนึกถึงอะไรที่เป็นของเรา100%เราก็ต้องเอามันไปที่ไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่ในปัจจุบันเราขนทองคำออกนอกประเทศได้แบบอิสระ ถ้าจะขนไปเยอะๆเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้ทองคำมันถูกควบคุมได้ง่ายมาก ๆ เลย นั่นก็คือ
เพราะจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของทองคือ มันจับต้องได้ จึงทำให้มันถูกกำกับดูแลจากกฎหมายได้ง่ายค่ะ
อ่า เข้าใจแล้วครับ ความเป็นกายภาพนี่เองที่เป็นช่องให้รัฐเข้ามาจัดการได้ง่าย
ใช่ค่ะ ควบคุมการเคลื่อนย้ายกำหนดบทบาทจำกัดนู่นนี่นั่นได้หมดเลย
แล้วการที่มันถูกกำกับดูแลแบบนี้ มันส่งผลต่อมูลค่าจริง ๆ ของทองคำมากน้อยแค่ไหนครับ มีการประเมินไว้ไหมครับ
มีการประเมินที่น่าสนใจมาก ๆ ในข้อมูลเลยค่ะ ลองคิดตามดูนะคะว่า ถ้าทองคำยังคงถูกใช้เป็นเงิน เหมือนเดิมหรือเป็นสินทรัพย์ที่แลกเปลี่ยนกับเงินกระดาษได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครมาแทรกแซงเลย มูลค่าจะเป็นอย่างไร ข้อมูลประเมินไว้นะคะว่าถ้าทองคำถูกใช้เป็นเงิน ทองคำจะมีมูลค่าราวๆ 85,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ อันนี้เทียบกับปริมาณเงิน M2 ของสหรัฐ
โอ้โห 85,000
ใช่ค่ะ ยังไม่รวมมูลค่าที่มันเป็น store of value นะคะ ที่ปัจจุบันก็อยู่แถวๆ 3,500 ดอลลาร์ ถ้าทองคำทำหน้าที่ของมันได้เป็นอย่างดี และไม่มีการแทรกแซงจากมนุษย์ วันนี้เราอาจจะได้เห็นทองราคา 100,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็เป็นได้ค่ะ
แสนดอลลาร์
ค่ะ แต่ก็นั่นละค่ะ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะผลกระทบจากการกำกับดูแลมันเกิดขึ้นแล้ว มันฝังอยู่ในระบบไปแล้ว
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าสำหรับทองคำเนี่ย ไอความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบหรือ regulation risk เนี่ย
อืม
ปัจจุบัน regulation risk ไม่ได้เป็นความเสี่ยงในอนาคตที่ต้องมานั่งกังวลอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นผลกระทบที่สะท้อนเข้ามาในราคาทองคำแล้วเรียบร้อยไปแล้วนั่นเอง
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ และบทเรียนจากประวัติศาสตร์ทองคำตรงนี้นี่เองค่ะ ที่มันชี้ให้เราเห็นถึงความเสี่ยงที่คล้ายๆกันสำหรับสินทรัพย์ที่ใหม่กว่าอย่าง Bitcoin การที่ทองคำซึ่งมันแข็งแกร่งโดยธรรมชาติของมันแท้ๆเลยนะ กลับถูกกฎหมายเข้ามาควบคุมจนบทบาทเปลี่ยนไป ความเป็นเจ้าของก็ถูกจำกัดลง มันแสดงให้เห็นเลยว่าอำนาจรัฐเนี่ยสามารถส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสินทรัพย์ที่คนมองว่าเป็นเครื่องมือรักษามูลค่าได้ นี่แหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของความเสี่ยงสำคัญของ Bitcoin นั่นคือ RegulationRisk หรือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบนี่เองค่ะ
โอ้ เป็นบทเรียนที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ สรุปก็คือ แม้ว่าทองคำจะมีคุณสมบัติทางกายภาพที่ดีเลิศแข็งแกร่งแค่ไหน แต่การที่มันจับต้องได้เนี่ยแหละ กลายเป็นช่องให้ถูกกฎหมายควบคุมได้ง่าย ซึ่งการควบคุมนี้ก็มาจำกัดบทบาท และก็ลดทอนความเป็นเจ้าของที่แท้จริงไปพอสมควรเลย ประวัติศาสตร์ของทองคำก็เลยเหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่า RegulationRisk เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ต้องพิจารณาเลยสำหรับสินทรัพย์อะไรก็ตาม โดยเฉพาะสินทรัพย์ที่อาจจะเข้ามาเป็นทางเลือก หรือกระทบกับระบบการเงินเดิม ๆ คำถามทิ้งท้ายที่น่ากลับไปขบคิดกันต่อก็คือ เมื่อเราเห็นบทเรียนจากทองคำแบบนี้แล้ว แรงกดดันด้านกฎระเบียบที่อาจจะคล้าย ๆ กัน หรืออาจจะแตกต่างกันไปเลยในยุคดิจิทัลแบบนี้ มันจะส่งผลต่อบทบาทและมูลค่าในอนาคตของสินทรัพย์อย่าง Bitcoin ยังไงบ้าง อันนี้น่าติดตามกันต่อครับ